สวัสดีครับ ผมแม็กครับ และเราอยู่กับนี่เลยครับ รถใหญ่ไซส์บึกบึนครับ Tuareg 660 จาก Aprilia ครับผม รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ผมพาไปชมพร้อมๆกันครับ มาดูกันที่รูปทรงและดีไซน์กันก่อนครับสำหรับ Aprilia Tuareg 660 ตัวนี้ครับ มาในรูปแบบรูปทรงสไตล์ Touring Adventure ครับ จะสังเกตได้จากรูปลักษณ์ครับล้อหน้าที่ใหญ่กว่า และก็ล้อหลังรูปทรงบึกบึนแบบนี้ครับ มาพร้อมกับรถที่พร้อมพาให้คุณลุยได้ทุกเส้นทางครับโดยรูปลักษณ์ดีไซน์สไตล์แรลลี่แบบนี้ เบาะรับเข้ากับตัวแบบนี้ทำให้รูปลักษณ์เป็นไปได้กับการลุยในการขับขี่ของคุณได้ในทุกเส้นทางครับผม สำหรับ Aprilia Tuareg 660 นะครับ ใช้เครื่องยนต์แบบ 2 สูบครับ เจเนเรชันใหม่ล่าสุดครับ น้ำหนักเบาและทรงพลังครับ วางแบบหันไปด้านหน้านะ ยกมาจากรุ่นพี่ใหญ่อย่าง Aprilia V4 ครับ วางเพลาข้อเหวี่ยงอยู่ที่ 270 องศาครับ ส่งผลทำให้มีเสียงท่อไอเสียเนี่ยเป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะครับ มอบพละกำลังสูงสุดถึง 80 แรงม้าที่ 9,250 รอบต่อนาทีครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 70 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาทีครับผม ระบบเกียร์เป็นแบบ manual คลัตช์มือ 6 สปีด ขับเคลื่อนด้วยโซ่ครับผม แน่นอนครับว่ามาพร้อมกับรถรูปทรงสไตล์ Touring Adventure อย่างนี้ครับ ระบบช่วงหน้าครับล้อ 21 นิ้วครับ แล้วก็ได้รับระบบช่วงล่างเป็นแบบหัวกลับนะครับ ขนาด 21 นิ้วจาก Showa ครับผม ล้อหลังขนาดล้อ 18 นิ้วครับ ทั้งหน้าและหลังมี ABS ตรงนี้มาให้ครบถ้วนครับ จาก Brembo ครับผม ซึ่งแน่นอนว่ารถในสไตล์นี้ครับต้องรองรับการใช้งานที่หลากหลายครับ แน่นอนอย่างที่ผมบอกไปโช้คอัพขนาด 21 นิ้ว รองรับปรับโหมดได้ Preload Rebound Compression ได้มากถึง 240 มิลครับผมสำหรับเจ้า Tuareg 660 ครับ มาพร้อมกับถังน้ำมันขนาดใหญ่ครับ จุถังน้ำมันได้ถึง 18 ลิตรครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นขี่เที่ยว หรือว่าขี่ไปในทางลุย ผมมองว่ารองรับการใช้งานที่เพียงพอ เบาะนี่ครับรับกับทรงถังน้ำมันที่บริเวณหน้าตัวรถทำให้คุณหนีบได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงนั่งได้อย่างสบายครับ เพราะว่าเบาะเป็นทรงลาดมาถึงด้านหลังที่บริเวณนี้ และในส่วนท้ายทั้งหน้าและหลังครับ เป็นไฟแบบ LED ครบถ้วนแล้วครับ ฟังก์ชันมาอย่างครบถ้วนมากมาย หน้าจอขนาด TFT 5 นิ้ว ตรงนี้คุณสามารถเลือกโหมดและปรับระดับได้ และพร้อมกับเชื่อมต่อจากแอปพลิเคชัน Aprilia ทำให้คุณสามารถใช้งานได้ว่าดูฟังก์ชันรวมไปถึงในเรื่องของ map ได้ด้วยครับผม ในส่วนของระบบช่วงล่างครับ รถคันนี้ให้ล้อแบบซี่ลวดขนาด 21 นิ้วครับ เป็นแบบ tubeless รัดด้วยยางขนาด 90/90 ครับ ล้อขนาด 21 นิ้ว เป็นรถสไตล์ลุยครับ แล้วก็แน่นอนว่ามาพร้อมกับระบบความปลอดภัยแบบดิสเบรกขนาด 300 มิลลิเมตรพร้อมปั๊มเบรกจาก Brembo ขนาด 4 pot ครับ จัดเต็มเพิ่มความปลอดภัยด้วยระบบ ABS ป้องกันล้อล็อก ใช้รถคันนี้ได้อย่างมั่นใจและเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับผม ในเรื่องของระบบช่วยเหลือในการขับขี่ครับทำให้คุณขับรถคันนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ อัดแน่นไปด้วยระบบเทคโนโลยีมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น ABS ATC หรือก็คือ Traction Control ครับ AEB Engine Brake Control AEM Engine Brake หรือเลือกโหมดในการขับขี่ตรงนี้ แล้วก็ ACC Cruise Control ครับทำให้ช่วยล็อกความเร็วไม่ว่าคุณอาจจะไม่ต้องลุย อาจจะเป็นคนชอบในการเดินทางรถคันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ให้คุณใช้งานได้อย่างครบถ้วนครับผม อย่างที่ผมบอกไปครับกับรถที่มีเทคโนโลยีอัดแน่นมากขนาดนี้ และด้วยกระแสนิยมครับของยุคสมัยนี้ที่ทำให้คุณอยากจะเป็นคนที่ชอบขี่รถเที่ยวด้วย แต่ก็อยากจะได้ซึ่งเอกลักษณ์ของความที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนชอบรถขับขี่แบบลุยมีสไตล์ไม่เหมือนใครและอยากได้ความแตกต่างครับ เจ้า Aprilia Tuareg 660 คันนี้มอบให้คุณได้ในราคา 749,000 บาทครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กับนักทดสอบจากนิตยสารมอไซค์กันแล้วครับ ตาครับผม และตาอยู่กับแม็กครับ เป็นไงต้าครับสำหรับตัว Tuareg 660 เอา feeling แรกก่อนเลยรูปร่างรูปทรงสำหรับต้าเป็นว่าไงรถคันนี้
ส่วนตัวก็เข้ากับสรีระนะครับกับคนเอเชียหรือว่าคนทั่วๆไปที่ต้องการจะจับต้องครับ
อ๋อต้าสูงเท่าไหร่ครับปกติ
165ครับ
165ที่จริงก็ต้องถือว่าตัวเล็กนะหมายถึงกับรถเลยแต่หมายถึงถ้าเทียบแล้วการขับขี่เป็นยังไงบ้างฮะหมายถึง
ใช่
feeling
อ๋อ feeling การขับขี่ดีค่อนข้างที่จะควบคุมง่าย control ง่ายครับสามารถสั่งได้ครับให้มัน สรีระไปได้ดีเข้ากับตัวรถอะไรเงี้ยครับ
เมื่อกี้คือขี่ทั้งแบบนั่งธรรมดาแล้วมีจังหวะยืนบ้างเป็นไงมันเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ครับก็ สะดวกสบายครับยืนก็ถนัดนั่งก็ขี่สบาย คือควบคุมง่ายครับ
ควบคุมง่ายใช่ไหม
ไม่ถึงกับลำบากหรือว่ารถหนักจนเกินไปครับ ใช่ครับ
แล้วในเรื่องของอัตราเร่งฮะ
อัตราเร่งตอบสนองได้ดีครับดีดีพอสมควรเลยครับสำหรับการใช้บนถนนหรือว่าจะเป็นแบบ Adventure อะไรเงี้ยได้หมดเลย
เข้าที่เข้าปงเข้าป่ากระแทกกระเทิก
ได้ครับได้สั่งได้เลยครับ
ไหลๆเลย น้ำหนักมีผลไหมคิดว่า
ไม่มีครับพอขึ้นไป ควบคุมรถ control รถก็รู้สึกว่ารถอะเบา เบามากไม่เหมือนกับที่เราเข็นหรือว่าจับ
ใช่เพราะเมื่อกี้ตอนอยู่เห็นตาจะเห็นว่าเพราะว่าเราไม่ใช่คนตัวสูงบางครั้งอะคนเอเชียเราแบบ
ใช่ ใช่อะ
พอ
มันเก้ๆกังๆครับ
เก้ๆกังๆพอไม่ได้อยู่บนความเร็วมันเหมือนมันหนัก
ใช่ครับ หนัก หนักมากครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าบางคนขับขี่ก็ไม่ต้องไปกลัวถ้า รถไหลแล้วไม่มีปัญหา
ใช่ ใช่ไม่มีปัญหาเลยครับ เรื่องตรงนี้
แล้วในเรื่องของช่วงลงช่วงล่างครับระบบเบรกช่วงล่าง
ช่วงล่างก็ซับได้ดีครับสามารถ ตอบสนองได้ทั้งพื้นผิวทั้งทางเรียบหรือว่าทางดินสามารถตอบสนองได้ดีทั้งสองแบบเลยครับ
ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ใช่ซับได้ดี ขี่ได้ดีนั่งเวลาเราตกหลุมหรือว่าไปเจออะไรที่เป็นกระดอนก็ซับได้ดีมากไม่กระเทือนต่อคนขี่ เลยครับ
อืมแล้วถ้าเกิดถามในมุมต้านิดหนึ่งในเมื่อแบบว่าเรามีประสบการณ์ถ้าเกิดคนยิ่งมีพื้นฐานการขับขี่แบบเที่ยวป่าหรือว่า Motocross Enduro อะไรเงี้ยมันจะยิ่งขับขี่ได้สนุกมากขึ้นไหมหรือว่ามันมีมุมซึ่งแตกต่างจากคนขี่ธรรมดายังไงได้บ้างเวลาเราขี่
ก็คือส่วนตัวผมนะครับจะเป็นในทางดินก็ขี่สนุกครับเพราะว่ารถเมื่อติดเครื่องแล้วเราได้ไหลออกไปมัน
ครับ อืม
control ได้ง่ายแล้วก็เบากว่าที่เราจอดอยู่เฉยๆครับเพราะว่าด้วยอัตราการตอบสนอง
อืม
ต่อคันเร่งหรือว่าจะเป็นช่วงล่างก็ดีครับผม
อืม
หรือว่าเป็นบนถนนก็ขับขี่ง่ายสบายครับ สะดวกครับสะดวกถือว่าสนุกทั้งสองแบบครับ
อืม อืมแล้วเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Aprilia พอเราได้ลองขับขี่เนี่ย กับเครื่องยนต์บล็อกนี้เป็นยังไงบ้างครับ feeling
รู้สึกว่ารอบต้น ตอบสนองได้ดีพอสมควรครับแล้วก็ด้วยเสียงด้วยครับมันทำให้อรรถรสการขี่มันสนุกมากขึ้นครับ
อืม อืม
ใช่ครับ
แบบตอนแบบว่าเปิดคันเร่งหรือว่าอะไรเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับตอนเปิดคันเร่งตอน บิดออกไปอย่างเงี้ยมันทำให้เสียงมันออกมาแล้วมันฟังดูแล้วมันสนุกไปด้วยกับมันครับเวลาเราขี่
อืม
ใช่ครับ
ก็จะเป็นในเรื่องของนั้นแล้วไอ้พวกปุ่มฟังก์ชันอะครับการควบคุม
คอนโทร
ถือว่ามันถึงได้ง่ายไหมเวลาเราอยู่แฮนด์เมื่อกี้ประมาณอย่างงี้เลย
ง่ายครับ พอสมควรเลยครับก็คือเหมือนสะดวกต่อการไปสัมผัสหรือว่าการเปลี่ยนโหมดหรือว่าการใช้ไฟเลี้ยวหรือใช้ไฟหน้ามันสะดวกสบายครับเพราะมันใกล้ๆแล้วก็รู้สึกว่า control ง่ายครับ
อืมแล้วอันนี้ถ้าถามในมุมมองเราแบบผู้ชายรูปทรงมันถ้าให้ชอบไหมหรือว่าชอบไหนคิดว่ามันเป็นเอกลักษณ์หรือว่าชอบตรงไหนของเจ้าตัวเล็กคันนี้ครับ
ส่วนตัวผมชอบตรงความริ้วความโค้งครับ
อืม
ของตัวไมค์
ตรงนี้เลยครับหรือว่า
ใช่ครับตรงส่วนเนี้ยครับ
อืมมันยังไงครับ
ก็คือมันเป็นส่วนที่โค้งริ้วที่มันลู่กับลมเวลาเราถ้าเกิดใหญ่เกินไปมันก็จะเทอะทะครับ
อ๋อ อันนี้พอมันยิ่งเพียวแล้วก็ได้แบบเครื่องยนต์อย่างงี้
ใช่ ใช่ครับด้วยตัวที่ผมเป็นตัวเล็กด้วยแล้วก็เลยแบบพอมาเจอนี้ก็ถูกใจครับมันเล็กดีครับมันไม่ใหญ่จนเกินไปครับ
อืมแล้วถ้าเกิด
ใช่ครับ
จะแนะนำสำหรับใครที่อยากจะสนใจเช่า Tuareg 660คันนี้คิดว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ ถ้าคนตัวเล็กผมว่าก็เหมาะสมครับเพราะด้วยศักยภาพรถ
อืม
การอัตราการตอบสนองของรถแล้วก็เรื่องช่วงล่างเรื่องเบรกทำงานได้สมบูรณ์ทุกตำแหน่งครับทุกจุดก็
อืมเรียกได้ว่า
control ได้ง่ายครับ
อืมครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้าคนที่มี skill อยู่แล้วคิดว่าเป็นไงครับสำหรับคันนี้
โอ้โฮ สบายเลยครับผมไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องอะไรเลยครับเพราะว่าดีทุกอย่างอยู่แล้วครับ
อืมได้ครับ
ใช่ครับ
ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในทุกๆช่องทางของนิตยสารมอเตอร์ไซค์นะครับความคิดเห็นของคุณมีประโยชน์ต่อเราครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับ